สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องผม Lego_punnawich นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Blox Fruits butbad นะครับ แล้วผมก็เมื่อกี้ผมได้ผลโคมานะทุกคน อ่าเขาให้มาทุกคนให้ผลอะไรอ่ะ ผลระเบิดเออนี่น่าจะผลระเบิดนะทุกคน ผม drop แล้วกัน ผลระเบิดได้ดิอู้อู้อู้โมเดลเทพนิกะอู้เขากินไปอ่ะทุกคน เน็ตอาจจะ ping ping หน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้มัน ping จริง ping คล้องแทเลย นี่นี่หมัดอย่างเจ้อ้าว โอ้ไม่เห็นโมเดลอ่ะทุกคน เออนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นี่อือหือแหลกจัดแหลกจัด จัดไปโค เฮ้ยผลอะไรอ่ะ นี่น่าจะเป็นผล ผลอะไรอ่ะ นี่นี่นี่ผมมีเดทนี่ นี่นี่ผมผมเขียนเลย มี มีนะทุกคน กินโชว์ครับ อืมฮาคิเกาะอืม โอ้โหทุกคน อะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย โพจิตะ เฮ้ย อย่างเท่ ชอบอ่ะ ผมไม่มีอะไรหรอก ผมก็หยอกเล่นอย่างนั้นแหละ อุ้ยผลโพจิตะอย่าง อย่างเท่อะ ไม่รู้หรอกผมทำร้ายคุณอยู่เนี่ย ก็ไม่สนอะไรอ่ะ ทุกคนเขาสนแต่เขาจะเทรดอ่ะ โอ้ย อือหือ ผมไม่ชอบพวกหมัดซิงจริงที่อาร์ตอ่ะ เรียกว่าหมัดเลยนะ หมัดแวมไพร์เออ โอ้ย เฮ้ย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 ทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผม พวกนี้ก็จะ พี วี พี แล้วรวมถึงผมด้วย รักการ พี วี พี อืม คือมันต้องแรงมากอะทุกคนถึงจะทำ damage ได้คนคนหนึ่งตายได้อะ ถ้าเราออกนอก safe zone ก็น่าจะแบบไอ้นี่ขึ้นนะ อืม ใช้หมัดดีกว่านะ โอ้แต่เขาบ่นเยอะทุกคนโอ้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 โหแหลกจัด ทีนี้แหลกจัดทุกคน
Merry Christmas.
เฮ้ยผลอะไรอ่ะ โอ้ คน อืม ผมเขียนด้วยมี นี่ผมเขียนด้วยมี มี มี ผมมีผลดี ผมเขียนไปนะครับ มี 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 โอเคโบรนะทุกคน <laughs> ผมเขียนว่าโอเค อืมอืม ว้าทุกคน เขาไม่เอาผลผมอ่ะ นะโอเคไหมนะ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  อะไรอ่ะเอ้ย โอเค มาทุกคนผมเอานะ เขาอยู่ไหนอ่ะทุกคนนี่ไงโอเคแล้วผมกดโอเคไป โอเค บอกแล้วผมบอกก็คือแล้วอ่ะ เฮ้ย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 พวกนี้ก็ตีจังเลยเจอนี่หน่อย อืมมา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  ดรอปนะทุกคน ผลอะไรอ่ะทุกคน ผมอยากมั่มอ่ะ ขอมั่มเลยละกัน โอ้วันละโมกโอ้ โอ้อะไรอ่ะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ อืมอืมอืมข้างบนนี้ยังนัวจัดเลยทุกคน นัวจัดบอกเลย เออ แต่มันก็ดีนะทุกคนผล smoke อ่ะ เฮ้ยพอแล้ว เอ้ยผลอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนผมชอบผลนี้ โอ้โหแล้วคือ skill อย่างกาก เอาอะไรไปสู้เขา อย่างนั้นก็บินได้นะ ตูมเลย
Merry Christmas.
อืม เอานี่ไปกิน อืม อื้อหือผมกินเลยไหม กินเลยผมใช้ผลโคฟุตแล้ว อ้าวผมชอบผลนี้มากเลยมันคอมโบคู่กันได้ด้วย นี่นี่แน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 ่ เอามาซิงดูนี่อาร์ตฉันไปกินเย้ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ใครอยากให้ เล่นแบบอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ โอ้ยโอ้ยอยากได้ โอ้ยผมบาเลียใจไปทำไมไม่เอาหรอก โย่ ชึบนี่แน่ combo combo อุ้ยอุ้ยโดนโดน เอาไปกินโอ้โหโดนจับไปยัง โอ้ทุกคนอย่างโหดอ่ะ โอ้เขาอย่างโหดโอ้โหโอ้โหโดนทุกดอกเลย สวยทุกดอกโดนเต็มเต็ม เอาไปกิน เย้ โอ้โหแล้วทำไมโดนผมด้วยอ่ะ ปล่อยอันติเราละเราปล่อยอันติเราละโอ้โหก็หนีไปอ่ะทุกคน โอ้ โหอยากได้อ่ะ
Merry Christmas.
มาทุกคน
Merry Christmas.
โอ้ยกูดาวอีกสองมินิเนี่ย ขโมยทุกคนขโมย ขโมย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  ขโมยขโมยอีทเลย ผลไฟอ่ะทุกคน อือหืออุ้ยได้อยู่กินเยอะด้วย อุ้ยผมผมชอบผลที่บินได้มากอ่ะ คือมันได้เปรียบนะทุกคน เอาไปเออ พวก พี วี พี เย้ ใช่ใช่ใช่ ขอโทษครับไม่สู้ด้วยครับผมไม่สู้ครับผมอ่อนแอครับ <laughs> ผมอ่อนแอครับ รีพีท โอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยขอขอขอนะ ขอขอ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนผมได้ผลวอชชี่ อีทเลยทุกคนโอ้โห โดน โดวีทูทุกคน โอ้โหอย่างโหดอือหือ อือหืออือหือผม ได้การละ จังหวะนี้ เอาจับมาจับทุกคน จับเวียงจับเวียง ทุกคนอย่าง จังหวะนี้อย่างนัวครับจังหวะนี้อย่างนัวครับขอบคุณครับขอบคุณครับไอคนนี้ที่ บังอาจให้ผลสโมกเรา อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาแบบเลิฟเลย นี่ครับทุกคนจัดไปครับจังหวะนี้นะครับอือหืออ้าวไม่โดนเลยอืมเอาไปเอาไปกิน โอ้ยคนหนีอ่ะทุกคน โอ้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 พอแล้วพอแล้วพอ บังคับไม่ค่อยเก่งนะทุกคน โอ้ ยต้องจับเวียง ชอบท่าเนี้ยทุกคนมันแบบ <laughs> ตลกอะไม่ไม่ได้ตลกนะก็เฮ้ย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 ขอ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 โอ้ยอยากได้โพจิตะทุกคน มาขอสุ่มหน่อยครับ แล้วผมได้เกียร์ห้าก็น่าจะดีนะมันมีผลเกียร์ห้า อือหือ อือหือ drop เลย ขอบคุณครับ เฮ้ยทุกคนแต่ตอนนี้ขึ้นนัวจัดอะมาแล้วมาแล้วไม่รู้ใครเป็นใครใส่หมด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  ใส่หมดไม่สนลูก นี่ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้โหผมตายเฮ้ย โอ้โหทุกคนแล้วผลผมหาย เอ้าทำไมเหลือแค่ซิงคูนี่อาร์ตอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ โหตกใจหมดเลยถ้าซิงคูนี่อาร์ตค่ะไม่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ซิงคูนี่อาร์ตค่ะ โอ้ย คนเยอะมากเลยอ่ะทุกคน เออ โอ้โนไปแล้วทุกคน นี่หน่อยจับเวียง damage หนึ่งทุกคนคิดดูดิ อืม อืมผมว่า นี่เหรอ เฮ้ยทุกคนผลนี้มันไม่เหมือนกันอ่ะ เฮ้ยผมเจอเกียร์ห้าใส่หมดไม่สนโลกครับจังหวะนี้ จังหวะนี้อย่างเดียวครับ ถ้าผมใส่เกียร์ห้าครับสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นครับในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เดี๋ยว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  drop ก่อนอย่าเผลออีทนะ อีทนี่เสียดายมากเลยนะทุกคน ประชุม อยู่ ประชุมกันอยู่ นี่นะทุกคนตรงนี้ประชุมกันอยู่ใช่ไหม เอาไปอีกสักหนึ่งดอกแถมให้นี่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 เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินเอาซิงกินี่อาแถมไปด้วยเอาไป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 นี่แน่ทุกคนเออทุกคนเฮ้ยแบบนี้ก็ดีนะไม่แหลกอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาต่อภาคสองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า